มาใส่เบ็ดกบจ้าพี่น้อง เบ็ดกบเบ็ดกบ ก็สิประมาณนี้เนาะน้องซะนี่น้อยๆนี่ ทั้งกบทั้งอึ่งอยู่นี่หลายขนาด สองหลังเหี่ยงกันคัก นี่คนใส่ <laughs> เอาเลยย่อนๆลงลุมเอาโกยเอาขึ้นสูงๆโลด ปลาบ่จักสิกินกันแนวนี้ สองหลังพี่น้อง ใส่ข้างๆบ้าน ข้างๆบอนพักห้องพักนี่แหละ นี่ บ่สูงพอแล้ว กระถิน ปลากระถินปลาหญ้าอิหยังก็บ่รู้อันนี้พี่น้อง มีหอดตัวเงินตัวทองพอเด้อนี่ เออกระถินต้นนี่พ่อกินเลยนี่ ตำบังฮง โอ้ยเสียงอีหยังแลนจากจาก บอนอยู่ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องอยู่ ชลบุรีเด้อจ้า เอ๊ะอิ อันนี้ก็คือผักหอมของ ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าปลูกผักหอมเนาะ สาระแหน่สาระแหน่ กำลังเริ่มปลูกเมื่อวานนี่ฝนตกมาใส่พอดีงาม อันนี้ในผักหอมปลอมบ้านเฮาเนาะ อันนี้ผักซี่ ผักซี่ก็บ่ค่อยออกปานใด ต้นมักพริก อืมฉันมาหมดขึ้นต้นมักพริก หอม หอมเปรย์เนาะบ้านเฮาก็ได้ อันนี้ผักอีตูนี่มัน สิเป็นอยู่บ่อืดอืดปลูกยากค่ะผักอีตู อันนี้ก็หอมเปรย์อันนี้ก็ใบผักผักแพรวผักไผ่เนาะ นี่พี่น้องคอยปลูก สังเกตเบิ่งเด้อนี่ว่า อันนี้เนี่ยเป็นผักอีตูนี่เนาะ แต่อันนี้นี่เป็นบักผักบัวละพาเนาะผักโหระพาเนาะ แต่ว่า กินผักอีตูนี่ นี่ผักอีตูนี่ เป็นผักบัวละพาแม่กินมันกินมันผักบัวละพาเฮาปลูกไก่กันบ่ หรือว่าจั่งใด ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องบอนอยู่ปลูกผักปลูกหญ้ากินเองเนาะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้จ้าไปเลยเด้อบ๊ายบาย